สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ มื้อนี้ก็ เอ่อ ฝากขายครับ เอฟ ซี มาฝากขายครับ เครื่องตัดอ้อยนะครับ ตัวนี้เอามาปีที่แล้วครับ ไม่ไหวครับ หลายคนบอก ตาไม่ได้ตัดแล้วบ่
ฮะ
นี่
อันนี้มันตัดของเจ้าของหมดแล้วแหละ
พ่อแล้วบ่
ครับ เหลือแต่ของสวนอื่นแล้วตัดพวกสี่เหลี่ยมพวกอะไร ตัดได้หลายหลายอยู่
ดีไหม
โอ้ดี ปีปีที่แล้วเพิ่งออกใหม่เนาะ
ก็นั่นแหละ เห็นเอามาปีที่แล้วนี่
เออ ออกใหม่ถึงตัดได้ประมาณสัก สามร้อยสามร้อยตันนี่แหละ แต่ว่าปีนี้ได้หลายอยู่
อืม
มาสักเจ็ดแปดร้อยนี่แหละ ที่ ที่เจ็ดเนาะ ถ้าได้เครื่องห้าสิบโอ้ยวิ่ง
ครับ
เรียบร้อยเลยว่ะ วันหนึ่งวันหนึ่ง สามสี่เที่ยวไม่ต้องพูดถึงหรอก
อืม แต่หนักไอ้ตีใบน่ะบ่
นี่ไอตัว ตัวไอตัวไอ ยกนี่แหละ มันมันมันไม่คู่กับไอตัวนี้มันหนักกว่าหน่อยไอตัวนี้มันหนักกว่าหน่อย
อืม
ถ้าเครื่องห้าสิบนี่วู้ไว ไวจริงๆ
ตาหมดหนี้เขายัง
ไหน
หมดหนี้เขายัง อยู่โรงงาน
โอ้ หมดแล้วแหละ
<laughs>
ปีปีนี้เขาหักทั้งหมดมันแสน แสนหกหมื่นแสนหกหมื่นเก้าพันเท่าไหร่หรอกวะ
ครับ อัน
แต่ว่าโอ้ย
ตัวนี้ก็เราเราก็ตัดบ่นี่
ครับ
อืม เออร่องมันกว้างเนาะ
โลกมันกว้างโอ้ถ้าโลกกว้างเข้าได้อย่างสบายว่ะ
ครับ
โลกกว้าง แต่ว่าโลกแคบนี่แหละเราต้องตัดข้างเดียว
ใช่
ตัดข้างเดียว ได้
แต่เอาไปมา คนเร็วกว่าไหม
โอ้ยคนมันจะทันตัวนี้ไหมหนอ วิ่งจนแบบว่า ดูแล้วแต่เจ้าของมีแรง
เนาะ
นั่นแล้วกัน โอ้ถ้าเครื่องห้าสิบ ไวว่ะ
ยางยังดีอยู่ครับ
เครื่องมันสี่
ระบบไฮดรอลิก
นั่นนิดหน่อย
ยังไม่รั่วไม่เยิ้ม ตาไม่ได้คีบบ่วันนี้
ไหน
ไม่ได้คีบบ่
อะไรนะ
อ้อยไม่ได้คีบบ่วันนี้
โอ้ยัง เขาเอามือคืนไปพวงหนึ่ง
ตัด
ยังเหลืออีกประมาณสักพวงหนึ่งนี่แหละ
ตาบอกว่าตัดดีครับ แต่จะขายครับ เสร็จแล้วครับ เกือบสามแสนนะครับตัวนี้
มีลูกคนเดียวลำบากดิ
เป็นไรตา
นั่นแหละไอ้วิ่ง วิ่งไอ้คนอ้อยอะไร ด้วยนี่แหละลำบาก
อืม <laughs>
ใช้เขาก็ยังว่าแหละ ตัวเข้าไปทำของเราไม่ดี
อืม
ผมอยากใช้เขาเลย
อันนี้สภาพใช้งานนะครับมันไม่ได้ล้างครับใช้งานตลอด
มันทั้งตัดทั้งวิ่งเนี่ย คิดแล้วก็สงสารลูก เออถ้างั้นก็ขายทิ้งไป
<laughs>
ว่างี้แหละ ตัดเสร็จเพิ่งเอามาโจทย์นี่แหละ โอ้ยถ้าถ้าถ้าอ้อยเผา
หมู
โอ้ถ้าอ้อยเผาไวว่ะ
หมูหมูเลยเนาะตา
โอ้ยหมูเลยแล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งได้หลาย
ยังไม่รั่วไม่เยิ้มเท่าไหร่
ถ้าอ้อยเผา
มีกองไฮ
ผม ผมเผาไอ้รื้อโตนั่น ตัดสองวัน ได้ ได้ร้อยร้อยกว่าตัน สองวัน ตัด บ้างหยุดบ้างหยุดเพราะว่ามันรถตอนนั้นรถมัน เออที่ไอ้กองนี้ให้ไปด้วยเด้อครับที่ไอ้กองนี้ให้ไปด้วย
ฮะ
ที่มันมันจะอยู่กองตัวนี้กองหนึ่ง
นาตรา
โอ้ยนะนี่นี่เนี่ยดูเตือน
ออกกตาดู
มา
บาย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 อันนี้มันยกรถตะกี้พี่น้องท่าน
โอ้ หยุดเจ้าห้อย
ก็มันเตือนบานอยู่ไม่กี่มันเตือนแจ้งแจ้งทะเบียนโอ้ย
โอ้
อยากจะนับเลยกำลังใจเลยบ้านเตา
เอ๊ะเต็มตัวมันใจจริง
ตี
โอ้
จำเจทะเบียนแกบายเลย
คันตัวนี้ไม่ถึงสองแสนนะครับ
เลยเยียบเอ๊ะกันน้อง
เอ่อของของบ่าวนนท์หนุ่มนนท์นี่เราขายให้แล้วครับ คันนั้นสด ไม่ได้ใช้งานเลย มุน คีบไม่ขายป่ะตา
ไหน
คีบไม่ขายบ่
ของคนบ้านหินลาด
เม่นบ่
คนบ้านหินลาด นี่ของแกโชค เขาว่าขายไม่รู้ไม่จะขายหรือไม่ขายนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าว่าปีนี้แกถูกเยอะสงสัยไม่ขาย อันมันมันเพลาเดียวมันลำบากนะ ถ้าสองเพลาแบบแบบนี้อุ้ยไม่ต้องห่วง ยาก
สองเพลาแปลงบ่นี่
เออสองเพลา
โอ้ มันจะไม่ม้วนเอาใบอ้อยบ่อย่างนี้ เพลาโชว์เลย
มันขี้ไฟด้วย
ฮะ
มันขี้ไฟด้วย
สามสูบ จอห์นเดียร์ ใหญ่แค่ไหนก็สามสูบ
นั่นแหละ อันนี้ห้าสิบคน
อืม
ปีนี้มันฝนแล้วฝนเล่าฝนมันก็โว้ย
ครับ บ้านเพื่อนผมตกมาสี่วันติดเลย อยู่กำแพงเพชร
ดูอ่ะ เนาะโอ้
หนักกว่าบ้านเราอีก
ครับ
เป็นตุ่มเลยน่ะ สวนมันสวนอะไรเขากำลังปลูก เละ
โอ้ อาญาแล้ว
ครับ
จะเอาเอาไม่ทันอะไรที่ปลูกใหม่
<chuckles>
เป็นดื้อต่ออีกสี่ไร่ตรง
อืม ตัวนี้ไม่ถึงสองแสนครับ ไปไม่นานครับ อยู่ไม่นานครับ ไปแน่นอน เจอกัน สนใจติดต่อมาครับ ปีเดียว ยังไม่ถึงขวบปีนะมั้ง
โอ้ยัง
ถึงยัง ยังไม่ถึงเนาะตาเนาะ
ครับ ก็ก็ปีที่แล้วออกมาตัดได้ประมาณสัก สามสี่ร้อยนี่แหละหรือมันหมดอ้อยก่อน
อืม เจอกันครับ